ในเมืองแห่งอนาคตที่น่าทึ่งที่ลอยอยู่เหนือพื้นโลกที่แตกสลาย โครงสร้างเรืองแสงหมุนวนเข้าหาดวงดาว ท่ามกลางสถาปัตยกรรมมนุษย์ต่างดาวที่สูงตระหง่าน นักเดินทางต่างดาวที่หลงทางในเสื้อคลุมพลิ้วไสวจ้องมองไปยังขอบฟ้า ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหมอกนีออนและพืชพันธุ์เรืองแสง สัตว์ในตำนานโบราณ เช่น นกฟีนิกซ์โลหะและคิรินไซเบอร์เนติก ปรากฏให้เห็นอย่างเลือนลาง กลมกลืนไปกับเครื่องจักรที่มีชีวิตบนดาวเคราะห์ที่ถูกจินตนาการใหม่แห่งนี้ สวนป่าอันเขียวชอุ่มลอยอยู่ท่ามกลางยานอวกาศขนาดใหญ่สองลำที่โคจรอยู่ หินลอยน้ำขนาดยักษ์สลักอักษรรูนที่ถูกลืมเลือนส่งเสียงฮัมเบาๆ ในใจกลางของสวนศักดิ์สิทธิ์ นักเดินทางต่างดาวค้นพบมังกรที่หลับไหล ซึ่งทำจากคริสตัลและแสงดาว ไบโอมต่างดาวผสมผสานกับตำนานโลกโบราณ สร้างสรรค์ความกลมกลืนที่เหนือจริง ภาพที่ตระการตา แสงที่เหมือนภาพยนตร์ ความสมจริงแบบมหัศจรรย์ แสงเรืองรองในบรรยากาศ สร้างอารยธรรมเทคโนขนาดใหญ่ที่ฝังอยู่ใต้ทรายของทะเลทรายดิจิทัล มนุษย์ต่างดาวชาวนิวส์โฮโลแกรมที่จางหายของคีเมราขนาดใหญ่ร่างกายของมันกำลังละลายกลายเป็นชิ้นข้อมูลราวกับประวัติศาสตร์เองกำลังถูกลบออก เสียงกระซิบของเหล่าสัตว์ในตำนานที่เคยยิ่งใหญ่ดังสลัวอยู่เบื้องหลัง ท้องฟ้ามีพายุเมฆมืดดัดแปรด้วยฟ้าแลบที่มีลักษณะเหมือนวงจร ฉากเต็มไปด้วยความเศร้าโศก การเสื่อมสลาย และความว่างเปล่าที่ยิ่งใหญ่ ลึกลงไปในแกนหลอมเหลวของพระจันทร์ที่ถูกกลืนซึ่งถูกเก็บรักษาอยู่ในห้องอบสีดำยูนิคอร์นตัวเดียวที่ทำจากฝุ่นดาวยังหว่านล้อมอย่างนุ่มนวล นักเดินทางต่างดาวได้สะดุดเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ ซึ่งสว่างขึ้นโดยการเต้นของหัวใจจักรวาลของสิ่งมีชีวิตนี้ บรรยากาศนั้นหนักแน่น โบราณ และไม่มีที่สิ้นสุด เป็นพยานว่าไม่ตำนานทุกเรื่องจะจางไป ความน่าทึ่งที่เงียบสงบ มีโทนสีทองอร่ามพร้อมกับแสงลึกลับที่ขอบรุ่งอรุณใหม่ นักเดินทางต่างดาวยืนอยู่บนยอดเขาคริสตัลขณะที่ท้องฟ้าฉีกขาดเผยให้เห็นประตูสวรรค์ จากนั้นสัตว์ในตำนานเกิดใหม่ปรากฏขึ้น นกฟีนิกซ์แห่งไฟและข้อมูล เลวิอาธานที่ทำจากดาว กริฟฟินที่ถูกห่อหุ้มด้วยเนบิวลา โลกข้างล่างเปลี่ยนแปลงพัฒนา นี่คือการประสูติใหม่ของตำนาน นักเดินทางยิ้มในที่สุดก็พบจุดหมาย การพระอาทิตย์ขึ้นอันยิ่งใหญ่ พลังเรืองรองระเบิด สไตล์การเคลื่อนไหวค่ะ